โอเคครับ สวัสดีครับผมกอล์ฟหาดใหญ่นะครับ ก็ หลังจากที่ได้ รับคำวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะนะครับ วันนี้ก็จะมาแถลง ให้กลุ่มผู้ที่มีวิชาอาคมเยอะๆเนี่ย ได้ฟังกันนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมเล่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกกล่าวมานะครับว่าการเล่น groove ในจังหวะ แซมบ้าบ้าง หรือจังหวะที่เป็น double บ้าง แล้วก็บอกว่าเป็นการสไลด์นะครับ พูดถึงการสไลด์ก่อนนะครับ การสไลด์เนี่ย มันหมายถึงว่า ลื่นไปข้างหน้าหรือลื่นไปข้างหลัง เหมือนกับเราสไลเดอร์ นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมาจากคำนี้นะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะสไลด์ไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ บางท่านก็อาจจะสไลด์มาด้านหลังอย่างนี้ การสไลด์ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการเคลื่อนไหวมากกว่า นะครับ ซึ่ง บางท่านก็มีการบิดข้อเท้าขนาดนี้นะครับ บิดไปด้านข้างบางด้านนี้บ้าง เพื่อที่จะทำการ double ให้เร็วๆนะครับ คือการเล่น2ครั้งนั่นเองนะครับ อย่างนี้ฮะ บางท่านก็ฝึก หันออกข้าง บางท่านก็หันออกทางนี้ บางครั้งบางท่านก็ ไปด้านหน้านะครับ ส่วนนี้มันคือส่วนที่อยู่ตรงกลางนะครับ เราจะต้อง บอกให้เข้าใจกันสักนิดหนึ่งก็คือว่า ส่วนแรกนะครับ ความเร็ว ของ groove บาง groove เช่น bossa แบบนี้นะครับ มันก็เป็นพื้นฐาน basic ในการสไลด์แต่แค่เท้าเราจะไม่เลื่อน นะครับ คราวนี้ groove บางอย่าง เช่น เราตัดเฉพาะตัวนี้มานะครับ แล้วก็มาเล่น นะครับ นี่คือ double ในสิ่งที่พวกคุณพูดกัน คราวนี้ผมถามนิดนึงว่า คนที่สไลด์กระเดื่องได้เร็วๆ มีคนไหนบ้างที่เล่น double ไม่ได้ นะครับ ผมว่าน่าจะเล่นได้ทุกคน เพราะฉะนั้นการเล่น double เนี่ยน่าจะเป็น basic ที่นำพาไปสู่การสไลด์กระเดื่องนั่นเอง นะครับ การเล่น double น่าจะเป็น basic นะครับ ส่วนเราเอาการเล่น double เนี่ยมาเล่นให้เร็วขึ้น บางท่านอาจจะ เล่นในแนวทางเฉียง หรือยังไงก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะไม่ผิด แต่ผมเล่นเฉียงมาแล้ว จนมันน่าเบื่อครับ จนเรามาเล่นใหม่อีกแบบก็คือพยายามฝึกอย่าให้มันสไลด์ไปไกลเกิน เพราะมันเปลืองแรงตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เปลืองแรง เราฝึกจนให้มันอยู่ที่ โดยการบิดข้อเท้านิดเดียวเองครับสังเกตว่ามันก็คือสไลด์แต่เราจะใช้พื้นที่การสไลด์นิดเดียว นะครับ อาจจะสไลด์ได้ไม่เร็วมากเพราะผมเพิ่งขาหักมานะครับ ตรงข้อเท้าต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับ ความเร็วที่ว่าเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราฝึกในระยะแรกนะครับช้าๆแบบนี้ไม่รู้เราจะสไลด์ไปเพื่ออะไรนะครับ แบบเนี้ย นะฮะ แล้วก็ฝึกปกติ พอมันเร็วขึ้นเราค่อยสไลด์ นะครับมันคือความจำกัดมันคือข้อจำกัดของข้อเท้าอะครับมันจะทำให้เราบิดไปเองหรือสไลด์ไปเองเพราะฉะนั้นจะต้องนั่งฝึกกับมันเยอะๆอย่างเช่นเราเล่น single stroke roll นะครับกับมือนะครับขวาและซ้ายใน timing ที่ประมาณ สัก120กับเราเล่น single stroke เป็น 16 โน้ตในความเร็วช้าๆนะครับ 1 e and a 2 e and a อย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้เราใช้ข้อมือได้เต็มที่ 1 e and a 2 แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราเล่นให้เร็วกว่านี้ เราจะใช้ข้อมือ 100% ไม่ได้เราจะต้องใช้นิ้วกับความกระดอนของหนังนะครับเพื่อให้มันเร็วขึ้น ถ้าไปใช้ข้อมือ 100% มันจะแข็ง มันก็เหมือนกับการเล่นกระเดื่องเนี่ยครับก็คือถ้าเกิดเราไปใช้แบบนี้อย่างเดียวนะครับมันก็จะทำให้เสียแรงเยอะเพราะฉะนั้นเราก็มีการ apply การเปลี่ยนแปลงโดยการเอา double เนี่ยเป็น basic เหมือนกับเราตีซิงเกิลแบบช้าๆอย่างเงี้ยครับ มาเป็น basic ในการเล่น double กระเดื่องโดยเร็ว นะครับ อันนี้ก็คงจะ กระจ่างกันแล้วนะครับยังไงก็วันนี้ผมคงจะไม่ไหวแล้วแหละสำหรับข้อเท้า ข้างขวานี้นะครับขอบคุณมากครับ